สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมค่ะ เข้าสู่รายการคุยเฟื่องเรื่องเศรษฐกิจค่ะ วันนี้นะคะ ประจำวันพุธที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ ดิฉันมาริสาช่อกฐินค่ะ
ผมวสวัสดิ์โอทวีครับ
ค่ะ ก็เป็นประจำทุกวันนะคะ คุณโน้ตตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะคะ
ครับ
ในช่วงเย็นๆค่ะ
ใช่
สี่โมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นนะคะ พวกเราชาวหนังสือพิมพ์นะคะ
ครับ
หน้าเศรษฐกิจนะคะ
อืม
ก็จะกระเทาะข่าวเศรษฐกิจค่ะเกาะติดปัญหาใกล้ตัวมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมนะ
ครับ
ได้ติดตามกันเพื่อที่จะได้ไม่ตกข่าวค่ะ
ครับ ถูกต้องครับ แล้วก็ช่องทางในการรับชมก็ช่องทางเดิมนะครับของเราเองนะครับ
ค่ะ
ช่วงเวลาเย็นๆอย่างนี้พี่บุ๋ม search เข้ามาเลยนะครับ Daily News Live ขีด
ค่ะ ค่ะ
ที เอช นะครับ
ค่ะ
ในจะมาดูสดเราก็ได้ของเราก็ได้ช่วงสี่โมงครึ่งนะครับ
ค่ะ
หรือว่าถ้าเกิดใครดูไม่ทันแล้วเห็นนะหัวข้อมันน่าสนใจจริงๆนะ
อืม
เรื่องราวเศรษฐกิจในแต่ละวันมันมีเรื่องที่แบบว่าน่าสนใจมากๆ
ใช่
กดเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับก็
ค่ะ
เลือกมาเลยนะครับ เข้าที่ Daily News Live ขีด ที เอช ปุ๊บก็เลือกมาที่รายการคุยเฟื่องเรื่องเศรษฐกิจของเรา แล้วก็จะเจอเราเนี่ยแหละนะครับก็สลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาจัดนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะสรรหานะคะเรื่องราวทางด้านเศรษฐกิจนะที่เกิดขึ้นในแต่ละวันนะคะอย่างเช่นในวันนี้เนี่ยเราก็จะประมวลข่าวตั้งแต่ต้นนะ
อืม ครับ อืม
ตั้งแต่ตั้งแต่เช้าเลยที่เกิดขึ้นทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยมานำเสนอในรูปแบบง่ายๆ
ครับ อืม
คือมาเล่าให้ฟังว่าวันนี้เนี่ยเบื้องต้นแต่ละข่าวเนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง
ครับ
ส่วนในรายละเอียดอื่นๆนะหรือข่าวอื่นๆที่น่าสนใจแล้วก็เนื้อหารายละเอียดทั้งหมดเนี่ย
อืม อืม ครับ
ติดตามเราได้ค่ะที่หนังสือพิมพ์ Daily News นะคะในฉบับวันรุ่งขึ้นนะคะ
ครับ ใช่
ก็ในหน้าหกแล้วก็หน้าเจ็ด
ถูกต้องครับ
นอกจากนี้นะคะในแต่ละหน้าตั้งแต่หน้าหนึ่งยันหน้ายี่สิบสี่นะคะซึ่งเป็นหน้าสุดท้ายเนี่ยข่าวสารดีๆก็รอท่านผู้ชมให้ซื้ออ่านนะคะ
อืม ใช่
อย่าลืมความรู้เนี่ยเราสามารถซื้อหาอ่านได้นะคะจากหนังสือพิมพ์
ใช่ครับ
Daily News ของเรานี่แหละ
ถูกต้องครับเนื้อหาข้างในแน่นมากพี่อ่า
นะขายของ ใช่ ขายของกันเล็กน้อยอ่ะ
ครับ
นะเริ่มต้นจากข่าวนี้นะคะ วันนี้นี่ต้องถือว่าเป็นข่าวที่เชื่อได้เลย
อืม
บรรดาผู้ไม่ต้องผู้รักษาสุขภาพหรอกพวกเราเนี่ยแหละ
ครับ อืมอืม
รอคอยกันมานานแล้ว
อืม
ว่าเมื่อไหร่จะเกิดขึ้นสักที
ครับพี่
นะ เวลาคุณโน้ตเนี่ยอยากไปไหมโรงพยาบาลเนี่ย
อยากไปพี่แต่ว่าก็ต้องเลือกดูหน่อยนะ
ว่าจะไปโรงพยาบาลไหนนะเวลาเราป่วย
อ่า ทางรัฐหรือว่าเอกชนดีนะครับ
ใช่นะ แล้วก็เป็นหัวข้อเป็นเรื่องราวที่คุยกันมาโดยตลอดว่าการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลเอกชนเนี่ย
อืม ครับ
ค่อนข้างจะแพง
ใช่
เนาะใครไม่มีเงินก็ <laughs> ยากนิดนึงนะไปไม่ได้
ใช่เข้าไปนี่โอ้โหต้องคิดแล้วคิดอีกนะครับ
ใช่ค่ะโดยเรื่องนี้นะคะทั้งหลายทั้งปวงทุกๆหน่วยงานเนี่ยเขาก็เห็นควรว่าเราควรจะมาทบทวนแล้วก็นำมาดูกันสักทีว่าเรื่องของค่าบริการค่ายาค่าเวชภัณฑ์ต่างๆทางโรงพยาบาลของโรงพยาบาลเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ที่เกี่ยวข้องเนี่ยควรจะอยู่ในเป็นสินค้าควบคุมหรือเปล่านะคะโดยวันนี้เองนะคะทางคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการนะคะ
อืม ครับ
หรือวงเล็บว่ากกรโดยมีคุณสนธิรัตน์นะคะสนธิจิรวงศ์รมวพาณิชย์รัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ยค่ะเป็นประธานวันนี้ก็ประชุมกันเลยประเดิมนะในเดือนแรกของปีใหม่นะคะ
ครับ อืม ครับ
ก็โดยที่ประชุมนะคะก็เห็นชอบร่วมกันทั้งหมดเลยค่ะว่า ควร ไม่ได้ควร
อืม
เห็นชอบร่วมกันที่จะให้เพิ่มบัญชีสินค้าควบคุม
ครับ
อีกหนึ่งรายการนะคะนั่นก็คือยา ยาและเวชภัณฑ์นะคะเข้ามาอยู่ในบัญชีสินค้าควบคุมนะคะแล้วก็เพิ่มรายการบริการทางการแพทย์นะคะให้เข้ามาอยู่ในบัญชีบริการควบคุมเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ อืม ครับ
ซึ่งเมื่อมีมติที่ประชุมกกรเนี่ยมีมติเห็นชอบแล้ว
ครับ
ก็จะเสนอให้คณะรัฐมนตรีนะคะเป็นผู้พิจารณาเห็นชอบอีกครั้งหนึ่งนะคะในสัปดาห์หน้าโดยในการนำเรื่องของสินค้าคือยาและเวชภัณฑ์เนี่ยเข้ามาอยู่ในรายการสินค้าและบริการควบคุมเนี่ยนะคะตรงนี้ก็จะมีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมานะคะเพื่อที่จะดูแลสินค้าอย่างที่บอกนะไม่ว่าจะเป็นยาเวชภัณฑ์ก็คือพวกเครื่องมือต่างๆที่ใช้ทางการแพทย์นะคะ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ ครับ
รวมไปถึงบริการทางการแพทย์เนี่ย
อืม
ว่าจะพิจารณาหาข้อสรุปนะคะว่ามาตรการที่จะเข้ามาดูแล
ครับ
ราคาสินค้าเวชภัณฑ์แล้วก็บริการตรงนี้เนี่ยจะกำหนดดูแลยังไงเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมนะคะโดยเฉพาะเป็นธรรมกับผู้ประกอบการทางด้านโรงพยาบาลเอง
ครับ อืม ครับ
แล้วก็เป็นธรรมกับผู้ที่เข้าไปใช้บริการนะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งการตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาดูแลตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะคุณโน้ต
ครับ
ดังนั้นเนี่ยคณะอนุกรรมการเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยตัวแทนจากกระทรวงพาณิชย์
อืม
นะกระทรวงสาธารณสุข
ครับ
สมาคมประกันภัย
ครับ
ตัวแทนโรงพยาบาลเอกชน
อา
มูลนิธิเพื่อผู้บริโภค
อันนี้สำคัญ
ใช่สำคัญและก็รวมไปถึงตัวแทนจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะหรือสปสช
ครับ ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยทางด้านคุณสนธิรัตน์เองก็บอกว่ายังตอบไม่ได้หรอกว่ามาตรการที่ออกมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะแล้วมันจะทำให้ราคาเนี่ยมันลดลงหรือเปล่าเพราะทั้งหมดเนี่ยต้องรอให้หน่วยงานที่พูดออกไปที่เอ่ยชื่อไปเมื่อกี้เนี่ย
อา ครับ อืม ครับ
ไปหา รายละเอียดไปสรุปให้ชัดเจนว่าจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะ
อืม ครับ
ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เป็นเรื่องที่ทุกฝ่ายเนี่ยรอกันมานานนะคะแล้วก็ซึ่งการมีมติครั้งนี้เนี่ย
ใช่ครับ อืม
ทำให้รายการบัญชีสินค้าและบริการที่อยู่ในการควบคุมของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยจากเดิมที่ในปีปีที่แล้วเนี่ยนะ
ครับ ครับ
อยู่ที่ ห้าสิบสี่ รายการ
อืม
พอมาปีนี้เนี่ยเมื่อมีการนำเรื่องนี้เข้ามาแล้วแต่ว่ามันก็จะมีการตัดสินค้าบางตัวเนี่ยออกไป
ครับ ครับ
ก็จะทำให้อยู่ที่ ห้าสิบสอง รายการ
ครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ
ค่ะ
อย่าง
ใช่
สาเหตุที่พี่บุ๋มบอกไปก็แน่นอนว่าการเข้าไปควบคุมในเรื่องของราคานะครับทั้งยาเวชภัณฑ์
อืม ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของการบริการทางการแพทย์เนี่ย
ค่ะ
การเข้าไปใช้บริการของภาคเอกชนเนี่ยโรงพยาบาลเอกชนสถานบริการต่างๆเนี่ยแน่นอนว่าเรื่องของราคา
อือฮึ ค่ะ เป็นเรื่องสำคัญ
เราอาจจะเป็นเรื่องที่สำคัญมากแล้วหลายๆคนก็มีการร้องเรียนมาที่สคบก็มี
ใช่ ใช่ ใช่
ร้องเรียนไปทางสายด่วนของรัฐบาลก็มีนะครับในเรื่องนี้
ใช่มีการร้องเรียนกันเยอะค่ะ
ใช่ครับทางรัฐบาลเองก็ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับได้มีการออกมาควบคุมเราไปดูความเห็นทางฝั่งทางฝั่งของเอกชนบ้างนะครับว่ามีความเห็นยังไงนะครับ
อ่า ฝั่งเอกชนใช่ ค่ะ
โดยทาง
นักวิเคราะห์ค่ะ
ทางนักวิเคราะห์นะครับของไทยพาณิชย์นะครับเขาก็ได้มีการออกมาบอกเนี่ยครับเรื่องว่าเรื่องนี้นะครับว่าแน่นอนว่าเมื่อได้มีการควบคุมนะครับได้การเพิ่มบัญชีเข้าไปเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อกำไรของโรงพยาบาลอย่างแน่นอนนะครับ
ว่าค่ะ ค่ะ อ่าแน่นอนค่ะ
โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้นะครับ
ค่ะ
เขาก็ได้มีการแจกแจงมาเลยนะว่า
เออ
โรงพยาบาลแห่งไหนเนี่ยจะได้รับผลกระทบบ้างอะ
ค่ะ
อย่างที่เราดูๆก็รายชื่อชื่อดังๆทั้งนั้นนะเพราะว่า
นะชื่อดังอยู่แล้วนะเพราะว่าเขาก็ถือหุ้นอยู่ในหลายๆโรงพยาบาลค่ะ
ถูกต้องครับแล้วก็ในส่วนของยาและเวชภัณฑ์เนี่ยถือว่าเป็นรายได้ที่สูง
อ่ะ
อันดับต้นๆเลยอยู่ที่ประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
ของรายได้ทั้งหมดของโรงพยาบาลนะครับ
ใช่ ค่ะ
แน่นอนว่ามีการควบคุมแล้วก็จะต้องส่งผลกระทบกับทาง่ภาคเอกชนอย่างแน่นอนนะครับ
ใช ค่ะ
กำไรนะครับในปีหน้าก็มองไว้แล้วว่าน่าจะลดลงนะครับแต่ว่าจะลดลงเท่าไหร่เนี่ยก็จะต้องไปติดตามดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่า
อาจจะ อ่า ใช่ค่ะ
เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องดี
ใช่
กำไรลดคือก่อนหน้านี้อาจจะได้มาเยอะแล้วไงพี่นะ
เออถูกต้อง
กำไรลดลงหน่อยไม่เป็นไรแต่ว่า
อืม
ให้เรื่องของ
มันเกิดความเป็นธรรมในการใช้บริการใช่เพราะว่าจริงๆเนี่ยเราเนี่ยก็ในฐานะที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยเวลาถ้าพูดถึงว่าเราจะไปรักษาพยาบาลเนี่ยถ้าไปโรงพยาบาลรัฐเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลานะ
อ่าให้เกิดความเป็นธรรมกับคนใช้ด้วยนะครับ อืม ครับ อืม ถูกต้องพี่
มนุษย์เงินเดือนมันจะต้องเสียเวลาไปทั้งเดือนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ไปใช้บริการของโรงพยาบาลเอกชนเนี่ย
ครับ อืม
เราก็ต้องยอมควักนะ
ใช่
ให้เพราะว่ามันแพงกว่าถึงแม้ว่ามีประกันเนี่ย
อืม
แต่เราก็ต้องมีส่วนเพิ่ม
ถูกต้องครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยการเข้ามาควบคุมดูแลให้มันเป็นธรรมในทุกฝ่าย
อืม
ก็น่าจะทำมาตั้งนานแล้วเนาะ
ใช่ คือก่อนหน้านี้มีอย่างนี้พี่บุ๋มมีคนเคยไปร้องเรียนที่สคบด้วยนะ
<laughs> ค่ะ
เขาอยากจะให้คุมจนถึงขั้นแบบว่าให้ออกมาเป็นบัญชีเลยว่า
ค่ะ อืม
ให้คุมราคาเลย
ค่ะ
ราคาของยาชนิดนี้ราคาเท่านี้ออกมาเป็นราคาแนะนำเลยนะครับ
ค่ะ อืม
แต่ว่าถือว่าเป็นบันไดขั้นแรกก่อนนะครับที่ออกมาคุมก่อนนะครับ
อ่าถือเป็นบันไดขั้นแรก
ในเรื่องของการเพิ่มบัญชีไป
ใช่ค่ะ เราก็ต้องมาติดตามตรงนี้ต่อไปว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ค่ารักษาบริการเนี่ย
อืม
จะเป็นอย่างไร แล้วก็ถูกใจประชาชนคนธรรมดาอย่างพวกเราหรือเปล่า
ถูกต้อง รอคณะอนุกรรมการได้สรุปออกมาก่อนนะครับ
ใช่ ค่ะ
ไปดูกันอีกเรื่องหนึ่งดีกว่านะครับ
อืม
เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องร้อนๆเหมือนกันนะครับ
ใช
หลัง่ จากเมื่อวานนี้ทางสหภาพยุโรปได้มีการปลดใบเหลืองนะครับ
ค่ะ อืม
ประมงไทยพี่
ใช่ รอกันมานานนะเจอหลังเจอใบเหลืองเข้าไปดีนะ
ใช่
ไม่เจอใบแดง <laughs> ค่ะ
<laughs> ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับกับในส่วนของภาคการประมงของประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
ที่ได้มีการปลดใบเหลืองไปเรียบร้อยวันนี้นะครับ หลายๆหน่วยงานก็ได้มีการออกมาพูดถึงผลพวงที่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่
โดยทางกระทรวงพาณิชย์เองนะครับ
อืม
ทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะครับคุณบรรจงจิตอังสุสิงห์นะครับ
ค่ะ
ก็บอกว่าทางกรมเองเนี่ยเขาก็เตรียมเลยนะครับ
ค่ะ
ที่จะมอบหมายให้กับทางทูตพาณิชย์ทั่วโลกเลยนะครับ
อืม ค่ะ
ไปร่วมมือกับทางภาคเอกชนไปประชาสัมพันธ์ซิว่าตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยได้รับการปลดเป็นธงเขียวเรียบร้อยแล้วนะครับในเรื่องของการประมงนะครับ
เออ ค่ะ
ไปดูซิทูตพาณิชย์เนี่ยจะหาช่องทางที่จะไปเจรจาไปช่วยประชาสัมพันธ์ในภาคเอกชนในต่างประเทศเนี่ยเข้ามาทำในเรื่องของการส่งออกสินค้าประมงประมงกับบ้านเราได้หรือเปล่านะ
ค่ะ ประมงเนี่ย อย่างไรใช่ก็คือในเมื่อเขาใบเหลืองมาแล้ว เพราะฉะนั้นเป็นจังหวะดี
ครับ
ต
อืม
ีปี๊บไปเลยค่ะ บรรดาทูตพาณิชย์ที่อยู่ทั่วโลกอะไปตีปี๊บกันเลยนะตีให้ดังเลยนะเพื่อที่สินค้าไทยจะส่งออกไปได้ค่ะ
ครับ <laughs> ครับ ครับก็แน่นอนว่าสินค้าหลักๆก็คือในเรื่องของอาหารทะเลประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นประเทศหนึ่งที่ส่งออกอาหารทะเลเนี่ยอันดับต้นๆของโลกนะพี่
อืม ค่ะ อืม เนาะ
อย่างกุ้งอย่างนี้ของเราก็กุ้งแช่แข็งอย่างนี้เราก็เป็นอัน่ดับต้นๆของโลกนะครับเมื่อได้มีการปลดแล้วก็ได้รับอานิสงส์ไปนะครับในส่วนของสินค้าที่เป็นอาหารทะเลนะครับโดยผลจากการดำเนินงานที่ผ่านมาเนี่ยทางกระทรวงพาณิชย์เองเขาก็บอกว่าประเทศไทยเนี่ยจริงจังกับการแก้ไขปัญหานะครับแล้วก็เข้มข้นในเข้มงวด
ใช ถูก ค่ะ เข้มข้น อ่า
แก้ไขปัญหาต่างๆอย่างเข้มข้นนะครับ
ค่ะ
ทำให้การแก้ไขการทำประมงที่ผิดกฎหมายเนี่ยได้มีการปลดล็อกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ในส่วนของทางภาคเอกชนเองเขาก็ตอบรับนะครับว่า
อ่าใช่
ในส่วนของการปลดใบเหลืองนั้นมาในครั้งนี้นะครับทางนายกสมาคมผู้ผลิตอาหารสำเร็จรูปนะครับ
ครั้งนี้ค่ะ ค่ะ
คุณวิสิทธิ์ลิ้มลือชานะครับก็บอกว่าแน่นอนว่าในปี
ลือชาอ่าฮะ
สองพันห้าร้อยสิบสอง ในปีนี้นะครับมูลค่าสินค้าในหมวดอาหารทะเลเนี่ยน่าจะ
ค่ะ เพิ่มขึ้น
มี ราคาเพิ่มขึ้นอ่าไม่ใช่ราคาเพิ่มขึ้นมีมูลค่านะครับในการที่จะส่งออกเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ
เออ ค่ะ อืม
หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน
หนึ่งหมื่นห้าพันล้านบาทเนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ
ล้านบาทเลยนะครับ ครับในส่วนของสภาหอการค้าก็เช่นเดียวกันนะค่รับทางรองประธานกรรมการสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยนะครับคุณพจน์อลามวัฒนานนท์นะครับก็บอกว่าทางหอการค้าเนี่ยเขาขอชื่นชมรัฐบาลนะครับแล้วก็หน่วยงานต่างๆนะครับในการแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้มาตลอด
ใช ใช่ ค่ะ อืม อืม
สี่ ปีนะครับ
อ่า
สะท้อนให้เห็นว่า ประเทศไทยเนี่ยสามารถแก้ปัญหาได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ทางหลายๆหน่วยงานก็ออกมาตอบรับโดยเฉพาะภาคเอกชนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทางรัฐบาลเอาจริงเอาจังในการแก้ไขปัญหาครับพี่
อ่า อ่า ใช่นะโดยล่าสุดเนี่ยนะคะมันมีตัวเลขนิดนึงว่าสำหรับอุตสาหกรรมการประมงของไทยเนี่ยนะคะส่งออกสินค้าสู่ต่างประเทศนะคะไปต่างประเทศในช่วงปีที่แล้วเนี่ยสิบเอ็ดเดือนของปีที่แล้วเนี่ยมีมูลค่าประมาณ
ครับ
ห้าหมื่นแปดพัน ล้านบาทนะซึ่งลดลงนะ
โอ้โห ไม่ใช่น้อยเลยนะพี่
ลดลงจากช่วงเดียวกันใช่ลดลงจากช่วงเดียวกันในเมื่อมีการปลดธงเหลืองแล้วเนี่ยก็คาดว่าก็อย่างที่โน้ตบอกว่าน่าจะเพิ่มสูงขึ้นสัก
นี่ลดลงด้วยนะอืม ครับ
หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะคะ
ครับโอ้โหเกือบแสนอ่าเกือบถึงแสนล้านนะเนี่ย
อันนี้ ใช่ก็ต้องมาดูกันว่าเมื่อทั้งหมดและจนถึงสิ้นปีนี้มันจะมาช่วยประคับประคองเรื่องการส่งออกได้มากน้อยขนาดไหนค่ะ
อืม ครับ
นะสองข่าวดีๆนำเสนอไปแล้ว
ครับ
ช่วงหน้าก็ยังมีเรื่องดีๆมานำเสนอเช่นกันเดี๋ยวอีกสักครู่เรากลับมาชมกันค่ะ
อืม
พบกับหลากหลายเรื่องราวเศรษฐกิจซึ่งเราจะมากระทบข่าวเด่นประเด็นร้อนถกทุกปัญหาเรื่องใกล้ตัวกับทีมข่าวตัวจริงเสียงจริงจากโต๊ะข่าวเศรษฐกิจหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ในรายการคุยเฟื่องเรื่องเศรษฐกิจทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาทาง YouTube Live ช่อง Dailynews Live ที เอช อย่าลืม Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ พบกับหลากหลายเรื่องราวเศรษฐกิจซึ่งเราจะมากระทบข่าวเด่นประเด็นร้อนถกทุกปัญหาเรื่องใกล้ตัวกับทีมข่าวตัวจริงเสียงจริงจากโต๊ะข่าวเศรษฐกิจหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ในรายการคุยเฟื่องเรื่องเศรษฐกิจทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาทาง YouTube Live ช่อง Dailynews Live ที เอช อย่าลืม Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ
กลับมาพบกับช่วงที่สองของรายการคุยเฟื่องเรื่องเศรษฐกิจนะครับอย่างที่พี่บุ๋มทิ้งท้ายไปในช่วงเบรกแรกนะครับว่าในช่วงเบรกนี้จะมีข่าวดีๆอีกนะครับผมก็จัดให้พี่
ค่ะ ใช่ ค่ะ
นะ
เรื่องแรกเลย
มีเรื่องของบรรดาผู้ที่ขับมอเตอร์ไซค์วินมอเตอร์ไซค์ messenger
ใช่ ค่ะ
นี่ถือว่าเป็นข่าวดีเลยนะครับล่าสุดนะครับทางบริษัทบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือว่าบสยนะครับเขาได้มีการร่วมมือกับทางธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
เอส เอ็ม อี Bank นะครับจัดโครงการขึ้นมาหนึ่งโครงการชื่อน่ารักทีเดียวนะครับรักพี่วินนี่ชื่อ
ค่ะ นี่ชื่อนะรักพี่วิน
<laughs> โครงการรักพี่วินนะครับก็เป็นโครงการดีๆนะครับที่ได้มีการสนับสนุนเงินทุนนะครับให้กับทางผู้ที่ขับวินมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็ผู้ที่ขับวินขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างส่งเอกสารนะครับหรือว่าพวก
อ่ะค่ะ
Messenger นะครับได้มีเงินทุนเนี่ยไปซื้อรถใหม่นะครับรถป้ายแดงหรือว่ารถมือสองก็ได้นะครับหรือว่าจะกู้เงินเนี่ยไปปรับปรุงสภาพรถหรือว่าซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะครับอย่างเช่นหมวกกันน็อกเนี่ยนี่สำคัญ
ค่ะ อืมค่ะ อ่า นะอันนี้ไม่ไม่ไม่ใส่ก็ไม่ได้นะผิดกฎหมาย
นะ ถูกต้องครับแล้วก็มีในเรื่องของการขอค้ำประกันเฉพาะส่วนวงเงินเพิ่มจากหลักประกันเดิมด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทางบสยเขาก็เป็นการต่อยอดจากโครงการเดิมนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า
ที่ได้ไปช่วยกลุ่มแท็กซี่พี่
ใช่ก่อนหน้านี้เขาไปช่วยฮักพี่แท็กซี่มาแล้วอ่
นะ ฮักแท็กซี่ ในโครงการรักพี่วินนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ทำต่อเนื่องจากโครงการฮักแท็กซี่นะครับเสริมแกร่งแท็กซี่ไทยนะครับซึ่งที่ผ่านมาก็ได้มีการเปิดตัวไปแล้วที่
จ้ะ ค่ะ ค่ะ
บาง เมืองทองธานีนะพี่
เมืองทองธานีเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่เลย Impact ใช่
ใช่มี กลุ่มผู้ที่ขับแท็กซี่เนี่ยไปต่อคิวนะครับเพื่อที่จะจองรับสิทธิ์
ค่ะ จองใช่
กันแบบโอ้โหห้าหกพันคนนะพี่ไปกันแน่นเลย
ใช่เรียกว่าล้นหลามทีเดียว
ใช่ครับ โดยในส่วนของพี่วินนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งโครงการที่จะช่วยให้ กลุ่มคนที่ขับจักรยานยนต์เนี่ยนะครับได้เข้าถึงสินเชื่อนะครับในอัตราดอกเบี้ยต่ำนะครับ
ค่ะ
ทางบสยที่เขาร่วมมือกับ เอส เอ็ม อี Bank เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะมีการคิดดอกเบี้ยนะครับที่ถูกนะครับแล้วก็จะมีการปล่อยสินเชื่อถ้าเป็นรถใหม่เนี่ยก็จะมีสินเชื่อหลากหลายประเภทด้วยกันนะครับโดยในปัจจุบันเองเนี่ยทางกรุงเทพมหานครนะครับเขาบอกว่ามีวินมอเตอร์ไซค์
ค่ะ อ่า
อยู่ประมาณ หกพัน จุดด้วยกัน
ค่ะ
มีคนที่ขับวินเนี่ย
นะ
หนึ่งแสน กว่ารายนะครับในเขตปริมณฑลนะครับอีก
ค่ะ
ห้าหมื่น รายรวมแล้วเนี่ย หนึ่งแสนห้าหมื่นรายพี่ไม่ใช่น้อยนะ
ห้าหมื่นรายอันนี้เฉพาะใช่เฉพาะในเขต
กรุงเทพปริมณฑลนะ
กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลใช่
ครับแล้วก็จากการตรวจสอบข้อมูลเนี่ยก็พบว่าทางวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องการที่จะได้เงินทุนไปซื้อรถใหม่นะครับแล้วก็ปรับปรุงสภาพรถให้ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
ทางบสยก็เลยได้ร่วมกับ เอส เอ็ม อี Bank นะครับออกโครงการนี้มานะครับ
ใช่ ใช่ ซึ่งก็ก่อนหน้านี้อย่างที่โน้ตบอกนะว่าเราเอ่อทางด้านบสยแล้วก็ทางด้าน เอส เอ็ม อี Bank เนี่ยเขาช่วยบรรดาพี่โชเฟอร์แท็กซี่กันไปแล้ว
อืม ครับ
ทีนี้เนี่ยบรรดาพี่วินเนี่ยที่มาได้เนี่ยเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้มีกระแสข่าว
อืม ครับ
ที่บอกว่าจะลดราคาน้ำมันให้พี่วินสามบาทถูกไหม
ถูกต้อง ครับ
ทีนี้เนี่ยเนื่องจากว่าพอดีราคาน้ำมัน
อืม
มันอยู่ในช่วงของขาลงพอดี
ขาลงพอดี
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไปลดราคาน้ำมันให้พี่วินเนี่ย
อืม
มันก็ไม่โดนใจ
อืม
มันไม่ถูกใจให้ไปไม่ถูกใจผู้รับมันก็งั้นๆถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อโครงการฮักแท็กซี่เนี่ย
ครับ อืม ครับ
ที่ดำเนินการไปก่อนหน้านี้เนี่ยประสบผลสำเร็จมากเพราะฉะนั้นเนี่ยทางด้านบสยแล้วก็
อืม ครับ
เอส เอ็ม อี Bank เนี่ยเขาก็เลยร่วมมือกัน
อืม
ขยายมาขยายมาให้พี่วินซะให้พี่วินมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ใช่ ครับ
ซึ่งน่าจะโดนใจโดน เขาเรียกว่าถูกจริตมากกว่าใช่ไหมซึ่งจริงๆแล้วในเรื่องของโครงการเนี้ยคนที่ปล่อยกู้เนี่ยคนที่มีหน้าที่ปล่อยเนี่ยก็คือ
ครับ อืม
เอส เอ็ม อี Bank ใช่ซึ่ง
เอส ซี Bank
เอส เอ็ม อี Bank เนี่ยเขาจะให้แต่ละคันเนี่ย
ครับ
ประมาณ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท
ครับ
คิดดอกเบี้ยก็ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเท่ากับเท่ากับโครงการแท็กซี่เนี่ยแหละสองเปอร์เซ็นต์
โอ้ถูกมาก ครับ
กว่าๆส่วนแต่ละโครงการแต่ละแต่ละคนว่าจะได้ ห้าหมื่น จะได้แสนดอกเบี้ยจะเท่ากันมากน้อยขนาดไหน
อืม ดูความเหมาะสมใช่ไหมพี่
อันนั้นก็จะไปดูความเหมาะสม
ครับ
ทีนี้ในส่วนของบสยที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยเนื่องจากว่าบสยเนี่ยเขาเป็นผู้ค้ำประกันสินเชื่อ
อืม ค้ำประกัน ครับ
อ่ะเขาก็จะไปช่วยแบ่งเบาภาระ
อืม
คือแทนสมมุติพี่โน้ตอยากจะเปลี่ยนอาชีพ
ครับ
พี่โน้ตอยากจะไปขับ
ขับวิน
ขับวินหรือจะไปเป็น sideline นะอ่ะไปกู้แบงค์เนี่ยแทนที่พี่
ส่งเอกสาร <laughs> อ่าอ่า sideline เหรอพี่เป็นยังไงเนี่ย
<laughs> ขอโทษ หาหารายได้เสริมอ่าหารายได้เสริมพี่โน้ตก็ไปกู้ใช่ไหมคะถ้าพี่โน้ตมีหลักทรัพย์
หารายได้เสริมนะพี่ <chuckles> ครับ อืม
ค้ำประกันไม่พอ
อืม
มีคนไปค้ำประกันไม่พอทางบสยเนี่ยเขาก็จะมาเป็นหน่วยงานหลัก
ครับ ครับ
ที่จะไปช่วยค้ำประกันเพื่อให้พี่โน้ตเนี่ยได้สินเชื่อแน่ๆล่ะไม่ว่า
อืม ครับ
ห้าหมื่น หรือ หนึ่งแสน บาทตรงเนี้ยคือหน้าที่หลักของบสย
ครับ
แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเขาก็จะไปดูกันอีกทีว่ารายละเอียดทั้งหมดเนี่ยจะออกมายังไงบ้างนะคะซึ่งหน้าที่หลักตรงนี้เนี่ยก็เชื่อว่าทางด้าน
อืม ครับ
S เอ่อ เอส เอ็ม อี Bank เองเนี่ยก็น่าจะเตรียมวงเงินไว้เยอะอยู่แล้วล่ะ
ครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ เอส เอ็ม อี เขา เอส เอ็ม อี Bank เนี่ยเขาได้วงเงินจากคือมันเป็นวงเงินเดิมที่เหลืออยู่เนี่ยทางครม.เนี่ยเขา
ครับ
approve และให้สามารถที่จะผันเปลี่ยนมาใช้ปล่อยแท็กซี่ได้
อืม ครับ
นะคะตรงนี้ก็จะไปใช้เงินตรงวงเงินนั่นแหละที่มา
ประมาณสามหมื่น ล้าน
ใช่ประมาณ สามหมื่น ล้านที่ยังเหลืออยู่นะเพื่อที่จะไปให้กับพี่วินอ่ะ
ครับ ครับ ก็แน่นอนว่าทางกลุ่มคนที่ขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างวินมอเตอร์ไซค์ก็เป็นคนที่มีรายได้น้อยจริงๆนะพี่นะ
ค่ะ ใช
แล้วก็บางทีเนี่ยจะไปกู้เงินคืออยากกู้แหละ
่
แต่ว่าไม่ไม่รู้ว่าจะไปหาใครค้ำได้นะ
อ่ะ ใช่
ผมก็มีประสบการณ์เหมือนกัน
อ้าวเหรอ
เวลาการจะไปหาคน
นึกว่าจะไปเปลี่ยน
การไปหาคนค้ำนี่หายากนะพี่
<laughs> ค่ะ อืมอ้าวใครเขาจะไปค้ำให้โน้ตนะถ้าเขาไม่มั่นใจในความสามารถในการชำระเงินใช่ค่ะ
ใช่ อ่า ถูกต้อง ครับ บสย.เข้ามาแล้วสบายใจได้นะครับ
อ่ะ
ทางวินมอเตอร์ไซค์ต่างๆ ก็ต่อไปนะครับ ถ้าเกิดจะกู้เงินยังไงก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับ ที่ทางเว็บไซต์ก็ได้นะครับ ของบสย.หรือว่า
ค่ะ
เอส เอ็ม อี Bank เนี่ย
เอส เอ็ม อี Bank ใช่
เขาก็จะมีรายละเอียดให้ดูด้วยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับในโครงการรักพี่วิน
ใช่ ใช่ ใช่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆที่นำมาเสนอแล้วก็เป็นเรื่องใกล้ตัวนะคะตอนนี้ท่านผู้ชมถ้าอยากจะเปลี่ยนอาชีพไปขับมอเตอร์ไซค์ก็ดีนะมันก็เป็นรายได้เสริมนะโน้ต
อ่า ครับ อืม <chuckles> ใช่
เนอะแต่อย่างเราเนี่ยมันไม่มีเวลาที่จะไปขนาดนั้นเห็นเนี่ยพี่วินเยอะแยะไปหมดอย่างโดยเฉพาะไลน์แมนเนี่ย
<chuckles> เนาะ ใช่พี่
นะเข้ากับเขาเนี่ยมันก็
ไม่ใช่ sideline นะพี่
ไม่ใช่ sideline อาชีพเสริมก็ได
อ่าไลน์แมนนะ โอเค้อะพี่
อาชีพเสริมก็ได้อะหมดในเรื่องของดีๆ
ครับ
ไม่ใช่แค่เพียงพี่วินเท่านั้นนะ
อืม
นะยังจำเรื่องของบ้านล้านหลังได้ไหม
จำได้พี่
อ่าโดยอาจารย์สมคิดเนี่ยเขาขอทางด้านธนาคารอาคารสงเคราะห์ไว้ก่อนหน้านี้ว่าเขาขอเลยช่วงวันเกิดเขาเนี่ย
ครับ อืม
เขาขอให้ธนาคารอาคารสงเคราะห์เนี่ยทำโครงการดีๆให้กับคนไทยหน่อย
ครับ
นะราคาบ้านในราคาถูก
ครับ
ก็ธอส.เขาก็คลอดกันออกมาบ้านล้านหลังนะถือว่าเป็นโครงการที่กระตุ้นคนได้เยอะพอสมควรทีเดียวนะเรียกใจซื้อใจกันได้พอสมควร
อืม ใช่ครับ ครับ
มาวันนี้อาจารย์สมคิดยังไม่หยุดแค่นั้น
อืม ไปไหนพี่
บ้านบ้านล้านหลังของธอส.ก็คือการให้วงเงินสินเชื่อนะให้เงินเราเราท่านๆเนี่ยไปกู้แบงก์วันนี้ไปอีกไป
อืม ครับ อืม
บี โอ ไอค่ะ
ครับ
ไปมอบนโยบายให้กับ บี โอ ไอ นะสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนนะหรือ
อืม ครับ
บี โอ ไอ ทำไมถึงต้องไปเกี่ยวอะไรกับบ้านล้านหลัง
อ่
บี โอ ไอ เนี่ยเขาจะเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ให้สิทธิพิเศษ
ครับ
สิทธิประโยชน์กับบรรดาผู้ประกอบการนะบรรดาเอกชนที่เข้ามาลงทุน
อ่า ครับ
ในโครงการต่างๆที่เป็นโครงการของรัฐบาล
อืม ครับ
แล้วก็รัฐบาลต้องการให้การส่งเสริมและสนับสนุนเพื่อเป็นเสาหลักในประเทศ
อืม ครับ
ทำรายได้ให้กับประเทศซึ่งไม่เพียงแค่อุตสาหกรรมหลักแต่ว่านโยบายหลักๆอย่างเรื่องของบ้านก็เช่นเดียวกันวันนี้อาจารย์สมคิดสั่งเลยจ้าสั่งเลยนะ
ครับ อืม อืม
ไปฟื้นมาเลย
ครับ
เรื่องนี้ บี โอ ไอ นะให้เลขาคนใหม่เนี่ยพี่ดวงใจเนี่ยนะคะอัศ
ครับ ครับ
อัศจินจิตเนี่ยนะคะอัศวจินจิตเนี่ยนะคะไปดูมาเลยว่าเดิมเคยทำมาแล้วตั้งแต่ปีสามสิบห้าเนี่ย
ครับ อ่า
ไปดูซิว่าเราจะนำมาตรการลดหย่อนให้สิทธิพิเศษเนี่ยมาจูงใจเอกชน
ครับ ครับ
ให้เขามาทำโครงการบ้านราคาถูกเพื่อไปตอบสนองบ้านล้านหลังเนี่ยได้ยังไงกันบ้าง
ครับ
นะคะ
ก็เรียกว่าอาจารย์สมคิดไปสั่งนะครับทาง บี โอไอ
ค่ะ
ให้รื้อฟื้นเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ
ใช่
เพื่อที่จะมอบสิทธิประโยชน์ทางภาษีให้กับผู้ที่เข้าไปลงทุนนะครับ
ค่ะ ลงทุนอ่า
สร้างบ้านแล้วก็จะขายในราคาที่ถูกให้กับคนที่มีรายได้น้อยเนี่ยเข้าไปใช้ได้นะครับ
ใช่ ใช่ สิทธิประโยชน์อย่างเช่นพวกเรื่องของอ่าการให้ยกเว้นภาษีเงินได้อ่านะการยกเว้นค่าธรรมเนียม
อ่า ครับ ครับ
อะไรต่างๆเหล่านี้
เรื่องของแรงงานด้วยอะไรต่างๆนะครับ
เรื่องของแรงงานใช่ซึ่งสิทธิประโยชน์เหล่านี้มันก็จะลดต้นทุนของผู้ประกอบการ
อืม ครับ
ในการที่จะไปทำโครงการบ้านในราคาถูกก็เรียกว่าถือเป็นอีกมุมหนึ่ง
อืม ครับ ใช่
ที่จะช่วยสนับสนุนแล้วก็ผลักดันให้โครงการบ้านล้านหลังเนี่ยมันไม่อ่าเขาเรียกอะไรมันไม่สะดุด
ครับ อืม
อ่าเพราะว่าในเมื่อสั่งทางฝ่ายสินเชื่อไปแล้ว
ครับ
ถูกไหมแต่เวลาคนจะไปซื้อบ้าน ล้านหลังหลังละต่ำกว่าล้านเนี่ย
อืม
บะหลังละต่ำกว่าหนึ่งล้านบาทเนี่ย
ครับ
แทบแทบจะหาไม่มี
มันน้อยมากนะพี่
ใช่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาสนับสนุนทางด้าน supply
ใช่
เพื่อที่จะให้โครงการมันเกิดขึ้นให้ได้
เอาตั้งแต่เสียต้นทางเลยนะครับ
ใช่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆที่วันนี้นะคะเราหยิบยกนำมาฝากให้กับท่านผู้ชมในแง่ของข่าวสาร
อืม ใช่ครับ
นอกจากเรื่องของข่าวสารและก็ยังมีเรื่องของข้อมูลทางด้านเศรษฐกิจก็เป็นเรื่องที่ท่านผู้ชมน่าจะรู้นะอย่างเช่นเงินเงินทองทองวันนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณโน้ต
อืม ใช่ ครับไปดูในส่วนของอัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินบาทต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับวันนี้รับซื้อที่
ค่ะ
สามสิบเอ็ดบาทห้าสิบเจ็ดสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับขายออกที่
ค่ะ
สามสิบสองบาทสิบเก้าสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐครับ
ค่ะ
มาดูทางฝั่งทองคำบ้างนะครับราคาทองคำแท่งวันนี้นะครับรับซื้อที่บาทละ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย นะครับขายออกที่บาทละ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนของทองรูปพรรณเองนะครับวันนี้รับซื้อที่บาทละ หนึ่งหมื่น เก้าพันห้าสิบหก บาทนะครับแล้วก็ขายออกที่บาทละ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ซึ่งไม่รวมค่ากำเหน็จนะครับ
ใช่ค่ะถ้ารวมก็ สองหมื่น กว่าบาทเนาะสำหรับทองรูปพรรณหันมาที่ตลาดหุ้นไทยค่ะแม่เมื่อวานเขียวอยู่ดีๆวันนี้ลบซะแล้ววันนี้นะคะปิดตลาดที่
อ่า
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบจุดห้าสิบ จุดค่ะมูล ติดลบไปที่ สามจุดห้าศูนย์ จุดนะคะมีมูลค่าการซื้อขายนะคะที่ สี่หมื่นหกพันสี่ร้อยสิบเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ ล้านบาทนะคะ
ครับ
หันมาที่ราคาผักผลไม้เนื้อสัตว์ขายปลีกในตลาดกรุงเทพนะคะตลาดแม่บ้านอย่างเรานะโน้ตนะที่พอเอื้อมถึงกันบ้าง
อืม ครับ อ่า
ผักชีค่ะกิโลกรัมละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาทแพงเหมือนกันเนาะต้นหอมค่ะกิโลกรัมละ
ครับ
สี่สิบถึงห้าสิบ บาทค่ะแตงโมยี่ห้อพันกินรีนะคะกิโลกรัมละ
ครับ
ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด บาทค่ะแก้วมังกรไทยนะคะเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทค่ะเนื้อวัวนะคะตรงบริเวณสันในค่ะกิโลกรัมละ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทค่ะเนื้อหมูชำแหละนะคะอันนี้เป็นมันเปลวนะเอามาเจียวน้ำมันหมูนั่นนะกิโลกรัมละ
ครับ อ่า
สามสิบถึงสามสิบห้า บาทค่ะ
ครับ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการคุยเฟื่องเรื่องเศรษฐกิจนะครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามเราได้เป็นประจำนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สี่โมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด subscribe ช่อง Daily News Live ขีด ที เอช ทาง YouTube ค่ะ